เขาเป็นลูกครึ่งสิงโตกับมนุษย์ ผู้มีรูปร่างหน้าตาผิดแปลก มีสัญชาตญาณสัตว์ป่าจากกลางไพร ใครเล่าจะยินยอมมอบใจให้กับตัวประหลาดเช่นเขา เจ้าป่า อีกหนึ่งผลงานจาก Belove เลออง ไพรส์ลีย์ เขาเป็นลูกครึ่งสิงโตกับมนุษย์ ผู้มีรูปร่างหน้าตาผิดแปลก และมีสัญชาตญาณสัตว์ป่าจากกลางไพร มีเพียง มิเกล อาร์มันโด โอเมก้าหนุ่มลูกเลี้ยงของมารดาเท่านั้น ที่รู้ความลับ และมอบหัวใจให้กับเจ้าป่าอย่างเขา โดยเรื่องนี้นะครับ ก็จะมีให้อ่านฟรีอยู่บนเว็บนะครับ ลิงก์อ่านจะอยู่ใต้คลิปนะครับ และสำหรับใครที่มองหาในรูปแบบเล่ม ตอนนี้ทางเพจของ Belove กำลังเปิด พรีออเดอร์ อยู่นะครับ ยังไงก็เข้าไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ส่วนในรูปแบบของ อีบุ๊ก นั้นก็จะรอกันนิดนึงนะครับ ส่วนเรื่องต่อไปที่อะไรจะนำเสนอนั้นเป็นเรื่องอะไรต้องคอยติดตามนะครับ เราเจอกันคลิปหน้านะครับ